มา
ปลาบวบ
ได้ไหมปลากระพงอ่ะ
มันก็ปลาบวบเหรอ
เราเกตไปหาปลากระพงไอ้ไปดักปลากระพงไม่ได้ ได้ปลาบักบวบพี่น้องเคี้ยวอือลืออยู่
ได้ปลาบวบได้ปลาบวบขึ้นอื่นมาด้วย
อร่อยปะเว้ย ปลาหมึกอันพอดีครับ มาละ เข้ามามาละ แก่ปะ
มีคนกิน
พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องจันทบุรีบ้านยายบ้านสวนพี่น้องข่อยอยากมาถ่ายอันบรรยากาศนี่แหละงามสวยๆงามนี่บักเขียบได้พี่น้องใครรู้จักบักเขียบบ่นี่ต้นบักเขียบยังบ่มีหน่วยหรอก พุ่นไต่โฮมลำไยที่ข่อยเฮ็ดอัน ที่ข่อยเฮ็ดคลิปประจำตอนนี้มันเตียนแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เลยมาอันเฮ็ดไต่อันขนำแล้วก็ไอ้ไต่ต้นบักขามนี่แหละพี่น้อง <laughs> มีหมูอ้วนกำลังถือกล่อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้ ตำปลาหมึกพี่น้องน้ำปลาร้าข้นๆนัวๆคือเก่า ช่วงนี้ลงแต่ทะเลเด้อพี่น้องเด้อเพราะบ้านอยู่ระยองใกล้ทะเลต้องกินทะเลนะครับเมื่อวานกุ้งมื้อนี้ปลาหมึกมื้ออื่นชีปูบ่เนาะ มาแซ่บๆน้ำกัน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้เมนูตำปลาหมึกพี่น้องตำปลาหมึกกล้วย1กิโลนะครับใส่พอดีค่ำพี่น้องอันนั้นเผ็ดๆเปรี้ยวๆส้มๆนี่ละแซ่บ น้ำปลาร้าเข้มข้นนัวๆพี่น้องอันเมื่อวานกินกุ้งมื้อนี้กินปลาหมึกเพราะว่า บ้านอยู่ใกล้ทะเลหากินแต่ของทะเลนะพี่น้อง <laughs> ผักเครื่องเคียงจะได้ผักสลัดมะระแล้วก็อันยอดอันเสม็ดแดงหรือว่าอันผู้ใดเอิ้นผักเมกบ่พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นผักเมกบ่แต่ว่า
แต่ก็เขาจะถามว่าบ้านอยู่ใกล้ทะเลทำไมไม่ไปกินที่ทะเล
อันกินอยู่บ้านยายพี่น้องเพราะว่าบ้านยายอยู่จันทบุรี
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน อร่อยว่ะเว้ย ปลาหมึกอันพอดีครับ แซ่บ ยอดนี้อร่อยเนาะเดี๋ยวอะไรซอสมาซดน้ำเถอะ
ยกถาดจวดเลย ยกถาดจวดจวด
แซ่บป่ะ อร่อยนะ มาละ เข้ามามาละ แก่ปะ
มันคนกิน คนกินก็แก่
ขอบคุณแก่เพชรนะพี่น้อง ต้องมีสักวันที่อัน เธอก็ต้องแก่ มา
ปลาบวบ
ได้ไหมปลากระพงอ่ะ
มันก็ปลาบวบเหรอ
เราเกตไปหาปลากระพงไปดักปลากระพงไม่ได้ ได้ปลาบักบวบพี่น้องเคี้ยวอือลืออยู่
ได้ปลาบวบได้ปลาบวบขึ้นอื่นมาด้วย
ปลาบวบเทาๆ อร่อย ใส่พอดีพอดีพี่น้อง เมื่อวานนั้น กุ้งก็โลละ200วันนี้ปลาหมึกก็200นะเธอโลหนึ่ง ตัวเล็ก เธอว่าคุ้มไหม ตัวเล็กป่ะ นี่พี่น้องกิโลหนึ่ง200ปลาหมึกกล้วย
มันติดขา
แถวบ้านเจ้ารถจักบาท นี่ซื้อที่ตลาดสด
ก็ไหนว่าบ้านอยู่ใกล้ทะเลมันไม่ใช่ที่ทะเล
มันก็ไม่ใกล้แบบนั้นไหมอ่ะ
หมู
ใกล้ไหมบ้านเราใกล้ไหม ส่วนมากเป็นคลองใช่ไหม
ใกล้ไหมอ่ะ ก็ใกล้นะ ก็ไม่ไกลนะ ไปท่าเรืออย่างเงี้ย
บ้านแพ้วอยู่ไกลไหม
มันแพ้ว
ไม่ใช่ อะไรวะทะเลวะบ้านอะไร
มันเพกันอยู่พุ่น
บ้านเพ
มันแพ้วว่ะสั
<laughs> บ้านแพ้ว อยู่ระยองแต่เรียกอันบ้านแพ้วสมุทรสาคร <laughs> บ้านเพ
บ้านเพก็
ไกลอยู่เด้
40 กิโล50 โลได้
จากบ้านเราไปอ่ะ ว่าไกลกับว่าไกลเลยพี่น้อง <laughs> เลยไกลอยู่เด้ ก็ไม่ไกลวะ
ก็ไม่ไกลนะ บ้านหมูอ้วนอยู่ติดน้ำตก อยู่หลังน้ำตกเขาชะเมา
เดี๋ยวที่อันต่อไปอันสิไปอันกินมึกช็อตให้พี่น้องที่ไหนเธอ อะไรมะนาวมะนาว อะไร
ไอ้อย่างมะนาวมันมีมะนาวเนี่ยมะนาวนี่
โมแมน ที่เราไปตอนนั้นอะอะไร
มะขามป้อมอ้าวมะขามป้อม
เอาบักขามป้อม ไปงวดที่แล้วอัน
พี่มะนาว
มันปิดไหมพี่น้อง แต่เขาเปิดยังตอนเนี้ย
เปิดแล้วนะ
ยอดอันยอดเม็ดแดง ครับ มา
มามากตัว
ชอบกินหนวดไหมเหรอ
แม่น หนมอร่อย
เนี่ย
เผ็ด
เผ็ดแต่อร่อย
ร้อนด้วยเผ็ดด้วย ไอร้อนบึ้บบึ้บ น้ำติดคอตายนะแม่
ฮะ มามามา
หลักกินอะไรเข้าหน่ะมาสำหลักเลยมา พายเป๋าไปไหนน่ะ เขาอิ่มอ่ะ
กินอีกสิ
เขาคืนมาหลงแล้วเขาอิ่ม เดี๋ยวข้าวปุ้นไปไม่น่ากินข้าวปุ้นเลย
อัน2 วันแล้วพาหมูอ้วนกินแต่ที่เรสตอรองจะสูงอ่ะ
เลสเตอรอน คอเลสเตอรอลไม่ใช่เลสเตอรอน
คอเลสเตอรอลจะสูงแล้วเนี่ย
สักตายเลยไหม
มันกินหมดเหรอ
อิ่มแล้วอ่ะมันกินมาไหวแล้ว อย่างวะ อย่างกับเก็บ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 
เป็นใบยอ
ทำห่อหมกดิ
ห่อหมกปลากระพงเหรอ
ห่อหมกปลากระพงเหรอ
ถ้าได้ตัวหนึ่งเหรอ
เฮ้ย ห่อหมกปลาสาก
ปลาสากหรือปลากระพง
ปลาน้ำดอกไม้
อันเดียวกันไหม ปลาสากกับปลาน้ำดอกไม้
บอ บู เออ10 นาทีแล้วเหรอเร็วแท้
ผมอยาก กำลังแซ่บ
เด็กงามโหดแตกเลย
เนี่ยเอาหัวเลย
เดี๋ยวเด็กงามหมดแล้ว
วันนี้มาบ้านยายแม่ไม่ได้มาด้วย
บ่ายโมงแล้วเหรอ
แม่อัน เฝ้าปลาตากอยู่บ้าน ย่านอันบ่แหง ย่านแมงวันขี่ใส่พี่น้อง มันก็เลยไม่ได้มาด้วย
นี่ว่าที่คนยากมา
ตุกข่อยมาสองคน ส่งของให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็แวะมาบ้านยาย30-40 โล30 โล
เดี๋ยวกินคลิปเสร็จก็จะกลับแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวกินคลิปเสร็จก็กลับแล้ว
ใช่อ่ะ
หมดเวลาแล้ว ได้วันพอดี ได้วันพอดี กินคลิปก็ครึ่งวันแล้วพี่น้อง
10 นาที10กว่านาทีหนึ่งที่ผมเบิ่มแล้วผมเบื่อเลยพี่น้อง ก็เป็น
พูดแทนใจคนดู
เฮ้ยเบิ่งเบื่อปะ
เบื่อ
เดี๋ยวเพิ่งตอบแทนลูก
ว่าเบื่อดอกม่วนน่ารักขนาดนี้ ผู้ใหญ่บ้าน
ตอบแทน FC ได้ดี
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นตาฮักเป็นตาฮัก
อัน คนสีเบื่อกับเบื่อฉันนี่แหละเขาเบาหลายเขาจมเก่ง
แมน ติ
แม่มีคนน้อย แม่มีคน แม่ออกน้อยคนนึง
สิยาวบ่ล่ะสู กินเอากินเอาคือบ่เบิ่งเวลาแหม
เอาแล้วแซ่บ อีก5ตัวเองยาวไปไหม
กินไปไปกินไปกินไปเถอะเขารอมาขนาดนี้นะเขาดูต่อได้อยู่หรอก
แม่เขามี
ยำเน่ายำเอายำเอาสักขนาดนั้นปลาบางคนเคยไม่เคยกิน
แม่มันเข้าฟรีนะ
มีเรื่อย หักหมดแล้ว หมดเลยหักต้นเลย
ใบยอ
อย่าง
ลาพี่น้อง
เอา ขึ้นกระลากระลาจังซีง่ายๆแฉะ
พี่น้องอันคลิปนี้
คุณนาอยู่
คลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียและน้องหมูอ้วนกะขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมอันก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับอัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตูข่อยสองคนเด้อพี่น้องช่องน้อยๆนี่พี่น้อง
ทำไงจะให้แสงเข้าหน้า
แสงว่าข่าวหนาแล้วเธอนอกจากเธอที่ตัดหัวออก เอ้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปฆ่าผู้ใหญ่บ้านกันนะ
YouTube แฟนเพจ Facebook ซื้อเดียวกันได้ครับพี่น้องเด้ออันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวข่อยสองคนเด้อ มื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย